เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร สอง เทศบาลตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายชัยยศคงอยู่ รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองปลาไหล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสานุคุณ นวลประโคน ปลัดเทศบาลตำบลหนองปลาไหล เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้มีนายทองดำคำแจ่ม ประธานสภาเทศบาลตำบลหนองปลาไหล พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนฝ่ายราชการเทศบาลตำบลหนองปลาไหล พร้อมด้วยแกนนำสุขภาพ กลุ่มอสม และนักเรียนโรงเรียนวัดสันติคามเข้าร่วมในพิธี ด้วยเทศบาลตำบลหนองปลาไหล จัดโครงการรักษาพยาบาลเบื้องต้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเป็นกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน แก่การนำสุขภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล และประชาชนรวมทั้งเยาวชนในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม มีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้อย่างปลอดภัย ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล และเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ลดการเกิดความพิการและทุพพลภาพ แก่ผู้ประสบอุบัติเหตุ การจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากแกนนำสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล ประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ตำบลหนองปลาไหล ซึ่งมีทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นผู้ให้ความรู้ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาล สามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในเบื้องต้นได้อย่างถูกต้องต่อไป
ปากอยู่ผอมลงใช่ไหมครับผอมลงเนาะเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเอิร์ธจะปูพื้นสุขภาพให้ก่อนว่าสุขภาพคืออะไรการดูแลเบื้องต้นเคยเจอสถานการณ์จริงแล้วเคยแบบ ทำ
ปั๊มเลย ใครเคยช่วยคนจริง ๆ เลย
นะคะ ณทัศน์บุญยปุรานนท์ค่ะ ชัยยศคงอยู่ค่ะ เทศบาลตำบลหนองปลาไหล ท่านทองดำคำจ้างสุพัฒน์แสงสุวรรณค่ะ ที่ปรึกษา และขอแนะนำหัวหน้าส่วนราชการ
ปากอยู่ผอมลงใช่ไหมครับผอมลงเนาะเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเอิร์ธจะปูพื้นสุขภาพให้ก่อนว่าสุขภาพคืออะไรการดูแลเบื้องต้นเคยเจอสถานการณ์จริงแล้วเคยแบบ ทำบ้าง
ทำเลยใครเคยช่วยคนจริงๆเลย